สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club มีรายงานว่า Manchester City กำลังจับตาดูความคืบหน้าและพัฒนาการของ wonderkid คนล่าสุดของสโมสรเบนฟิก้าอย่างใกล้ชิด ตามคำกล่าวอ้างจากสื่อฝรั่งเศส เบนฟิก้าและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างมีประวัติศาสตร์การเจรจาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฝ่ายของเป๊ป กัวดิโอลาประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับรูเบน ดิอาสและอีเดสันจากเบนฟิก้า ซึ่งเป็นสองผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จ ชูเอา คันเซโลและแบร์นาร์โด ซิลบาต่างก็เคยค้าแข้งอยู่ที่เบนฟิก้ามาก่อน และสองผู้เล่นคนนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ประเด็นล่าสุดเกี่ยวกับกองหลังที่แม้จะอายุเพียง สิบแปด ปี แต่เขาได้กลายเป็นแกนนำคนสำคัญในแนวรับของโรเจอร์ สมิธในฤดูกาลนี้ ตามข้อมูลของ Sport Witness Manchester City เป็นหนึ่งในสามยักษ์ใหญ่ในยุโรปที่คอยจับตาดูอันโตนิโอ ซิลวาของเบนฟิก้า แต่รายงานเน้นไปที่ความสนใจของแปแอชเชเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวกองหลังรายนี้ หลังจากแปแอชเชล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับอันโตนิโอ ซิลวาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมีการเน้นย้ำว่าแปแอชเชจะต้องระวังการแข่งขันสำหรับดาวรุ่งชาวโปรตุเกสที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในตลาดยุโรป ซึ่งทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดก็ต่างให้ความสนใจในตัวผู้เล่นรายนี้ สัญญาปัจจุบันของอันโตนิโอ ซิลบายังไม่หมดอายุจนกว่าจะถึงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด และรวมถึงค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อย ล้านยูโร นั่นคือค่าธรรมเนียมที่คาดว่าจะไม่มีสโมสรใดจ่าย อันโตนิโอ ซิลวาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว สิบสาม นัดในฤดูกาลนี้กับเบนฟิก้า รวมถึง สี่ เกมในแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม จากการลงเล่นทั้ง สิบสาม นัดนั้น เขาช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทได้ ห้า นัด ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปจะให้ความสนใจที่จะคว้าตัวนักเตะที่มีความสามารถรายนี้มาร่วมทีมโดยเร็วที่สุด สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้การย้ายทีมด้วยเงินก้อนโตยังคงไม่น่าเป็นไปได้ในปัจจุบัน เนื่องจากพวกเขามีทางเลือกมากมายในหัวใจของแนวรับ นอกจากนี้เมื่อเร็วๆนี้ซิตี้เพิ่งคว้าตัวมานูเอล อาคันจีจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์และแข้งรายนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ด้วยค่าตัวที่สบายกระเป๋า แฟนๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้บนโซเชียลมีเดียต่างตื่นเต้นอย่างมากเนื่องจากสโมสรได้รับการเชื่อมโยงกับความสนใจในแนวรุกของนาโปลีอย่างควิชา คาวาสเคเลีย ตามข้อมูลของสื่ออิตาลีคาซิโอเมอร์คาโตที่แปลและถ่ายทอดโดยสปอร์ตวิทเนส ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของควิชา คาวาสคาเลียของนาโปลีในซีเรียเอและแชมเปี้ยนลีกได้รับความสนใจจากทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ ดานิเอเล่ ลองโก นักข่าวของพวกเขาได้ให้รายละเอียดมาแล้ว ซึ่งรายงานว่าปีกชาวจอร์เจียรายนี้สร้างความประทับใจให้ทุกคน และเจ้าหน้าที่จากแอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียมกำลังติดตามเขาด้วย พวกเขาแสดงความสนใจในตัวผู้เล่นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเป็นที่รู้จักกันดีว่า พวกเขามีการปรับตัวและพัฒนาทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง มักจะทำให้พวกเขานำหน้าการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรป ในความเป็นจริงในปัจจุบันเป็นที่เข้าใจกันว่าผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในฤดูร้อนในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึง ทีมของเป๊ป กัวดิโอล่าน่าจะได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือในตำแหน่งกองกลาง เนื่องจากอินคาย กูโดกันและแบร์นาโด ซิลบายังคงไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ของสโมสรจะมองหาความชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องในช่วงหลายเดือนที่จะถึงนี้ ด้วยการเปิดการเจรจาสัญญา ซึ่งสัญญาฉบับใหม่ของผู้เล่นกำลังถูกร่างขึ้น กองหลังของไบรตันเปิดเผยแผนการที่จะหยุดเออร์ลิง ฮาแลนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับไบรตันในสุดสัปดาห์นี้ ในขณะที่ทีมของเป๊ป กัวดิโอล่ามองหาวิธีจะกลับไปสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ โจเอล เวลมัน ประการหลังของไบรตัน เปิดเผยว่าทีมของเขามีแผนที่จะหยุดเออร์ลิง ฮาแลนด์ กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ให้ยิงพวกเขาในสุดสัปดาห์นี้ได้อย่างไร ทีมของเป๊ป กัวดิโอล่าแพ้การแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฮาแลนด์ล้มเหลวในการทำบันทึกสถิติเป็นครั้งแรกเจ็ดเกมติดต่อกันในลีก เนื่องจากเขาไม่สามารถยิงผ่านมือของอลิสันเพื่อทำประตูที่ สิบหก ของฤดูกาลได้ ตอนนี้ซิตี้พบว่าตัวเองตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล สี่ แต้ม และเออร์ลิง ฮาแลนด์ยังคงเป็นภัยคุกคามที่ชัดเจนที่สุดของซิตี้ เนื่องจากเวลมันปราการหลังของไบรตันเปิดใจก่อนเริ่มเกมว่ามีแผนรับมืออย่างไรกับกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ และเขาประเมินกองหน้าชาวนอร์เวย์คนนี้ไว้สูงแค่ไหนกองหลังของไบรตันบอกกับ Sport Witness ว่าวันก่อนฉันดูเกมที่ซิตี้พบกับยูไนเต็ดและฮาแลนด์ทำแฮตทริกในเกมนั้น โดยมีการแอสซิสต์จากเควินเดอบรอยที่ฮาแลนด์เหยียดขาออกไปจนสุด และเตะบอลเข้าที่เสาไกล ลูกนั้นไม่สามารถป้องกันได้ มันเป็นเรื่องยุ่งยากคุณมักจะเห็นว่ากองหน้าร่างสูงหลายคนไม่มีเทคนิคดีๆแบบนี้ แต่ฮาแลนด์มีครบทุกอย่าง บางทีเราควรรุมประกบเขา โดยมีมิดฟิลด์ที่ดุดันอยู่ข้างหน้า และกองหลังตัวเตี้ยอยู่ข้างหลังเขาโจเอล เวลมัน กล่าว ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด